ความคุ้มค่ากลับมาอีกครั้งกับร้าน JB Top Up ร้านบริการเติม Robux ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ ด้วยระบบการเติม Robux ที่ไม่เหมือนใคร เติมแล้วได้พรีเมียมฟรี หากคุณมีพรีเมียมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเติมได้อีก เติมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือน บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เท่านั้นยังไม่พอ ราคายังถูกแถมส่งไวภายใน 1-30 นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ในวันนี้เรากลับมาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า War Tycoon ครับ และก็ตามชื่อคลิปนี้เลยฮะ ในคลิปนี้ผม rebirth มาทั้งหมด 7 ครั้งเป็นที่เรียบร้อยครับ เพื่อที่จะกลับมาล้างแค้นผู้เล่นมือเก่าของเจ้า map นี้ครับ ตอนนี้เนี่ยผมไม่ใช่ผู้เล่นมือใหม่อีกต่อไป แต่จะเป็นผู้เล่นมือระดับกลางแล้วกันนะ ที่จะมี Robux ไปต่อกรกับผู้เล่นมือเก่าครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าถ้าเกิดผม rebirth มาทั้งหมด 7 ครั้งเนี่ยสามารถที่จะปลดล็อกทุกอย่างได้แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นรถซึ่งเป็นรถอะไรเอ่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นรถที่ยิงระเบิดได้ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ครับ รวมถึงรถถังและเครื่องบิน และก็แน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยผมสร้างฐานทัพจนเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็สามารถที่จะ rebirth ได้แล้วนะ แต่ว่าผมจะยังไม่ rebirth นะครับ จะขอหยุดไว้ที่ rebirth ครั้งที่ 7 แล้วกันนะ และตอนนี้ฮะผมมีเงินอยู่ที่ตีกลมๆไปเลยครับว่า 200 ล้าน ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า 200 ล้านเนี่ยได้จากการ AFK ซึ่งง่ายมากๆท่านผู้ชมฮะสร้าง tycoon ให้เสร็จจากนั้นก็ AFK ทั้งคืนได้เลย แต่ที่ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำว่าควรที่จะ AFK ในเซิร์ฟ VIP นะ ถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟธรรมดาเนี่ยบอกเลยครับว่าน่าจะไม่รอดนะ แต่ก่อนอื่นครับผมขอพาทัวร์ในเรื่องของฐานทัพผมก่อนแล้วกันนะสำหรับมือใหม่นะครับอาจจะยังไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยคือโรงรถ เราสามารถที่จะ spawn ในเรื่องของรถออกมาได้นะครับ ซึ่งรถเนี่ยดูเหมือนว่าจะต้องไปปลดล็อก ซึ่งการปลดล็อกเนี่ยต้องทำภารกิจนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมน่าจะไม่ได้ทำภารกิจให้ดูนะ เพราะว่าดูสิฮะรถมันเยอะมากๆเลย ในคลิปนี้คงจะรีวิวไม่หมดแน่ๆฮะแน่นอนว่ามีโรงรถครับก็ต้องมีโรงรถถังเหมือนกันโรงรถถังเนี่ยดูเหมือนว่าจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ เปิดประตูมาเลย ซึ่งในคลิปนี้นะครับต้อง spoil เลยว่าผมจะมาทำสงครามเต็มรูปแบบเลยก็ว่าได้ นี่คือรถถังของผมฮะแต่ประเด็นก็คือ ตอนนี้เนี่ยผมมีรถถังแค่คันเดียวเท่านั้น ซึ่งการที่เราจะสร้างรถถังขึ้นมา 1 คันนะครับเราจะต้องมีในเรื่องของเครื่องยนต์ body แล้วก็ปลายปืนนะอันนี้คือเงื่อนไขของแต่ละคันนะครับ แต่ละคันเนี่ยก็จะใช้เงื่อนไขไม่เหมือนกัน ดูเหมือนว่าถ้าเกิดดีสุดเนี่ยน่าจะเป็นคันนี้เหรอ แต่ว่าไม่บอก damage คือตอนนี้เนี่ยผมอยากรู้ว่า damage ของแต่ละคันเนี่ยเท่าไหร่ อ๋อนี่ไง status นี่ฮะ firepower โอ้โห firepower ดูเหมือนว่าจะเยอะมากฮะแต่ละคัน แต่ว่าคันเริ่มต้นผมนั้น speed ช้ามากเลือดน้อยมาก แล้วก็ firepower หรือว่า damage เนี่ยก็น้อยมากเช่นกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วกันนะ ขอพาทัวร์ฐานทัพก่อนแล้วกันนะ ส่วนตรงนี้ครับเป็นโรงงานขายน้ำมันฮะ เราสามารถที่จะไปขโมยน้ำมันแล้วก็มาขายที่ตรงนี้ได้สำหรับคนที่ไม่มี game pass คูณ 2 เงินเนี่ยก็จะได้ถังละ 200,000 ส่วนคนที่มี game pass คูณ 2 เงินแบบผมนะครับก็จะได้ถังละ 400,000 ซึ่งบอกเลยว่าได้เยอะมากๆนะครับ สิ่งที่ผมสนใจที่สุดก็คือด้านล่างตรงนี้ครับด้านล่างตรงนี้เนี่ยเป็นชั้นใต้ดิน ซึ่งชั้นใต้ดินตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามีทุกอย่างครบเครื่องมากๆเลยก็ว่าได้ และสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือนี่ท่านผู้ชม missile ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมโดนเจ้า missile ลงฐานทัพครับ ดูเหมือนว่าถ้าเกิดโดน missile ลงฐานทัพเนี่ยจะไม่มีโอกาสรอดเลยก็ว่าได้ แต่ว่า missile นะครับจะมี cooldown อยู่นะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าใช้ 1 ครั้งเนี่ย cooldown กี่นาที ผมขอเก็บไว้เป็นท่าไม้ตายก้นหีบแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวในคลิปนี้น่าจะได้ใช้หรือเปล่าต้องรอดู ส่วนตรงนี้ฮะเป็นในเรื่องของโดรน ซึ่งโดรนในที่นี้นะครับผมรู้สึกว่าอยากจะลองเล่นมากๆเลยนะ ว่าแล้วก็ขออนุญาตใช้โดรนก่อนได้ไหม โดรน spawn มาที่ตรงนี้ครับ อันนี้ firepower ไม่มี โดรนแต่ละลำฮะจะมีในเรื่องของ damage ด้วยฮะ และก็แบตเตอรี่ เอ๊น่าสนใจมากเลย คือถ้าเกิดผมซื้อโดรนอันนี้ <laughs> 299 Robux นี่ฮะท่านผู้ชม คือตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะซื้อ game pass แนวนี้ แล้วก็ใช้ได้ทั้งหมดแล้วถูกไหม299 Robux ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อย อันไหนที่ผมซื้อมา น่าจะเป็นอันนี้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย speed เนี่ยช้าไปหน่อยแต่ว่าเลือดเยอะ แล้วก็ firepower เยอะครับ มาลองดู โอ้ และตอนนี้ผมกำลังขับโดรนอยู่ครับ ผมจะบินขึ้นยังไง ผมลืมศึกษาข้อมูล กด E เพื่อบินขึ้นครับ และประเด็นก็คือ มีฐานทัพอยู่แถวนี้หรือเปล่า ถ้ามีฐานทัพเนี่ยวิเดี๋ยวก่อนยิงได้ด้วย และสามารถที่จะกดตัว C เพื่อเปลี่ยนมุมกล้องฮะ กดตัว X เพื่อระเบิดตัวเองแน่นอนครับ ผมอยู่ห่างไกลจากชาวบ้านเกินไปหรือเปล่า คือถ้าเกิดผมจะทำสงครามกับคนอื่นนะครับ ดูเหมือนว่าจะต้องมีฐานทัพใกล้ๆกันนะ แต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าผมจะอยู่คนเดียวเลย หาคนก่อน โอ้ นี่ฐานทัพสีฟ้าครับ แต่ตอนนี้แบตเตอรี่ผมใกล้จะหมดแล้วท่านผู้ชม คือถ้าเกิดแบตเตอรี่ผมหมดเนี่ย ผมก็จะไม่สามารถควบคุมได้ถูกไหม ผมขออนุญาตมาป่วนฐานทัพนี้ก่อนเลย <laughs> เราจะมาก่อสงครามในเซิร์ฟเวอร์นี้วิเครื่องบิน ยิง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 โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะมีเครื่องบินด้วยฐานทัพนี้ คือถ้าเกิดเขามี barrier แบบนี้ผมสามารถที่จะ อ้าว เข้ามาได้ฮะ แล้วก็เข้ามายิง อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะทำลายในเรื่องของที่ขุดน้ำมัน หรือว่าที่ขุดไฟฟ้าของแต่ละฐานทัพเนี่ย เราจะได้เงินหรือเปล่าว่าแล้วก็ลองกดตัว F ครับ กดตัว F เป็นการ ใช้ระเบิดถูกไหมตอนนี้แบตเตอรี่ผมจะหมดฮะว่าแล้วก็กดตัว X ไปเลยแล้วกันตัว X คืออะไรตัว X ไม่ใช่ระเบิดเหรอตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นระเบิดแต่ไม่เป็นไรครับโดรนผ่านไปตรงนี้เป็นบังเกอร์ตรงนี้ผมข้ามไปฮะไม่มีอะไรน่าสนใจส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นในเรื่องของกล้องนะครับเราสามารถที่จะดูกล้องในฐานทัพได้นะครับว่ามีใครมาบุกรุกหรือเปล่านะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆเลยแต่ก่อนที่เราจะออกไปทำสงครามแบบเต็มรูปแบบนะครับผมขอมา set up ในเรื่องของปืนสักหน่อยแล้วกันนะคือตอนนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับว่าปืนกระบอกไหนอะไรยังไงเนี่ย damage เท่าไหร่บ้างนะครับ ผมเน้นใช้งานง่ายๆแล้วกันนะคือถ้าเกิดมีระเบิดมันก็จะดีนะเป็น RPG แล้วกันนะโอเคแล้วก็เราสามารถที่จะมี loadout ได้หลายช่องนี่นาผมลืมไปเลยแล้วก็อันนี้เป็นหมวกฮะหมวกอันนี้ผมขอเป็นเลเวล3แล้วก็ชุดเกราะเป็นเลเวล3เหมือนกันกด Equip มาอ่ะฮะเรียบร้อยครับแค่นี้เนี่ยก็พร้อมที่จะไปทำสงครามแล้วนะซึ่งผมจะเริ่มการทำสงครามด้วยเครื่องบินแล้วกันนะผู้ชมฮะผมรู้สึกว่าการทำสงครามด้วยเครื่องบินเนี่ยน่าจะขี้โกงที่สุดแล้วหรือเปล่าคิดว่านะเพราะว่าเครื่องบินเนี่ย rebirth ต้องมีถึง7ครั้งเลยนะครับซึ่งเครื่องบินที่ผมมีตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่า <laughs> นี่มันไม่ใช่เครื่องบินด้วยซ้ำท่านผู้ชมฮะ P51 Mustang ฮะถามว่า status เป็นยังไงบ้างความเร็วก็1ครับเลือด1 Fire Power 1เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินเริ่มต้นเลยก็ว่าได้แต่แน่นอนครับว่าช่องนี้เนี่ยไม่มีคำว่าเริ่มต้นครับ F35 Lightning ไม่รู้ว่า OP หรือเปล่านะครับแต่ขอซื้อมาก่อนแล้วกันนะ 2,000 Robux ครับสำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูกส่งไวทันใจภายใน 1-30 นาทีเนี่ยก็แนะนำร้าน JB Top Up เหมือนเดิมเลยนะมาครับ F35 Lightning ซึ่ง status ของเจ้า F35 ลำนี้ท่านผู้ชมฮะความเร็วเนี่ยสูงสุดเลือดสูงสุด Fire Power สูงสุดเช่นกันเอาล่ะได้เวลาที่ผมนั้นจะทำสงครามครับ <laughs> โอเคมาครับ น่าจะสบาย หูเดี๋ยวก่อน มันบินยากกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยหูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดเมาส์ซ้ายเพื่อยิงกดตัว F เพื่อล็อกเป้าโอเคกดตัว B ทิ้งระเบิดกดตัว G เหมือนจะปล่อยในเรื่องของ ที่ล่อ missile หรือเปล่าและกดตัว H เพื่ออะไรเอ่ย อ๋อเพื่อที่จะบินค้างไว้แบบนี้ <laughs> คือตอนนี้เนี่ยผมต้องบินหาในเรื่องของศัตรูฮะโอเคโอเคบินต่อบินต่อวู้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 อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฝั่งนู้นยิงตอบโต้มาด้วยฮะเฮ้ยรู้สึกมันมากเลยเจ้าแมปนี้เอาละผมจะไปปล่อยตัว B ใส่เขานะซึ่งตัว B ดูเหมือนว่าจะเป็นระเบิดครับตัว B <laughs> ปล่อยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมผมโดนล็อกเป้าผมโดนล็อกเป้าบินหนีบินหนีบินหนี <laughs> เท่จังเลยเฮ้ยเท่มากแต่ว่ายังยิงใครไม่ได้เลยเท่อย่างเดียวเฮ้ยผมเจอคนด้วยตะกี้นี้รอกดตัว B ครับตัว B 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 B เรียบร้อยหย่อนลงไป อ้าว <laughs> เดี๋ยว อันนี้ผมน่าจะบินพลาดนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันเท่มากเลยอะการขับเครื่องบินเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนนะทำไม barrier ผมถึงเป็นแบบนี้เดี๋ยวนะท่านผู้ชมมีคนมาทำลายฐานทัพผมฮะไม่ได้การละไม่ได้การละก่อนอื่นฮะถ้าเกิดเราโดนทำลายเนี่ยเราต้องซ่อมครับโอ้โหราคาซ่อม 360,000 โอเคซ่อมมาเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ว่า barrier ยังไม่ทำงานนะแต่ประเด็นก็คือใครมาทำลายฐานทัพผมอะผมยังไม่เจอตัวเลยนะเอาละเราจะเอาเจ้า F35 ขึ้นบินอีกรอบหนึ่งนะครับหวังว่ารอบนี้จะไม่พลาดนะ <laughs> แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าบินง่ายอยู่นะ หุยโอ้ผมเจอเรือฮะเจอเรือแบบนี้ หุยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเสียการทรงตัวเอาละตั้งสติครับตั้งสติขอย้อนกลับมาแบบนี้แล้วก็ล็อกเป้ากด F yes เดี๋ยวไม่โดนเหรอขออีกรอบหนึ่งวนกลับไปฮะวนกลับไปกดตัว B หนึ่งรอบอ้า <laughs> แพ้เหรอเดี๋ยวก่อนนะทำไมปืนใหญ่ยิงแรงขนาดนั้นนี่ F35 เลยหรือว่าผมบินล้มเองเดี๋ยวนะผมเริ่มสงสัยแล้ว <laughs> ผมน่าจะบินพลาดไปเองถูกไหมหรือว่ายังไงไอ้ยาดูเหมือนว่าการที่ผมนั้นขับในเรื่องของเครื่องบินเนี่ยจะไม่ตอบโจทย์นะครับผมจะลองเปิดหน้าร้านค้ามาแล้วกันนะมีอะไรที่ผมนั้นพอที่จะซื้อได้บ้างอันดับแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมก็จะเห็นในเรื่องของเฮลิคอปเตอร์ครับซึ่งเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับราคาลำละ799 Robux แต่คิดว่าน่าจะไม่ OP นะครับคือถ้าเกิดจะ OP ก็น่าจะต้องเป็นเรือลำนี้ถูกไหม หรือว่าเรือก็ไม่ OP เอาละลองดูแล้วกันนะผู้ชมฮะ 2,499 Robux ดูถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมที่จะกดไลค์ให้คลิปนี้กันเยอะๆด้วยนะครับ <laughs> ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยครับส่วนท่าเรือของเราเนี่ยอยู่ที่ด้านหลังตรงนี้เหมือนเดิมนะแล้วก็มา spawn ฮะเจ้าเรือลำนี้ฮะ speed 2เลือดเต็ม3ครับแล้วก็ power เนี่ยเต็ม3เหมือนกันมาเรียบร้อยครับแล้วทำไมเขายิงอะไรโอ้เขายิงรถถังเหรอมีรถถังอยู่ที่ตรงนู้นกดตัว F เพื่อล็อกเป้ากดตัว E กดอะไรไม่ได้เลยหุยเดี๋ยวก่อน จะว่าไปแล้ว อู้ท่านผู้ชมนี่คือการจัดการผู้เล่นครั้งแรกของผมฮะเฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์อยู่ตรงนี้ยิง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 คือผมต้องล็อกเป้าให้โดนก่อนเหรอถึงจะสามารถกดตัว F ได้โอเคกดโดนฮะมาเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยสนุกแบบนี้สนุกเลยฮะท่านผู้ชมนี่คือเรือรบประจันบานก็ว่าได้นี่คือความรู้สึกของการที่ผมนั้นมีเรือรบสินะ <laughs> และประเด็นก็คือตรงนี้เนี่ยมีคนมาสร้างฐานทัพใกล้ๆผมด้วยโอ้เดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดเรากดตัว T ตัว T คืออะไรอะตัว T ดูเหมือนว่าจะเป็นเครื่องบินโอ้ ผมมีเครื่องบินบินรอบเรือท่านผู้ชมโอ้ว้าวดูเหมือนว่าเรือเนี่ยจะเล่นง่ายกว่าเครื่องบินเจ็ตที่ผมเพิ่งซื้อไปนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องบินนั่นเอง <laughs> แต่ว่าก็มีข้อจำกัดก็คือจะสามารถโจมตีแค่ทางน้ำได้เท่านั้นนะครับถ้าเกิดศัตรูอยู่ทางบกไกลๆเนี่ยก็จะโจมตีไม่ถึงนั่นเองนะ เอาละอุ๊ยเดี๋ยวก่อนเจอเรือรบฮะ เอาละมาขอล็อกเป้ากดตัว F กดตัว E กดตัว T ด้วยกดทุกอย่างตอนนี้ดูซิว่าใครจะไปก่อนกันกดตัว E กดตัว F กดตัว E กดตัว F กดทุกอย่างแล้วก็เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวก่อนมีอยู่ด้านหลังด้วยเหรอตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกคนนั้นจะขับเรือหมดเลยฮะเฮ้ยเรือตอนนี้สนุกมากเลยแต่ดูเหมือนว่าเรือรบผมเนี่ยจะมีในเรื่องของเลือดที่เยอะกว่าชาวบ้านมากๆเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดผมลองสังเกตดูแล้วเนี่ยเรือผมนั้นค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการโจมตีแล้วก็พังเนี่ยนานพอสมควรเลยครับแต่เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เนี่ยผมหาคนไม่เจอเลยครับคนเขาหายไปไหนกันหมดเอาละในเมื่อไม่เจอคนก็ต้องมาที่ฐานทัพฮะเราสามารถที่จะทำลายฐานทัพคนอื่นได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ไม่ชัวร์นะว่าจะได้เงินหรือเปล่าจากการที่เรานั้นทำลายฐานทัพนะแต่ฐานทัพนี้โอ้โว้โว้โว้ผมล็อกเป้าหมายได้แต่ว่าไกลมากฮะอยู่ที่ 2,500 เลยเหรอไกลเกินไปอ่ะผมขอยิงอันนี้ก่อนได้ไหมยิงยิงยิง <laughs> เดี๋ยวก่อนยิงได้เหรอเฮ้ยตรงนี้มีคนตรงนี้มีคนฮะเดี๋ยว มีคนอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยนายจะเอารถถังมาสู้กับฉันไหมล่ะ ว้าวผมล็อกในเรื่องของศัตรูได้เหรอวิเดี๋ยวนะผมล็อกอะไรได้อ๋อนู่นฮะอยู่ไกลๆเลยมาขอไปแจมสักหน่อยดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีประเด็นกันอ่ะยิงยิงกดตัว E อุ้ยอุ้ยโอ้โหยิงรัวๆฮะจังหวะนี้กดตัว E <laughs> เดี๋ยวถึงไหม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 โอ้โหเกือบพังเกือบพังฮะจังหวะนี้โอ้โหหนีไปแล้ว โอ้เดี๋ยวนะเจอศัตรูอีกแล้วครับดูเหมือนว่าจะอยู่ในฐานทัพหรือเปล่ายิงไปก่อนเลยฮะทำลายบาเรียครับและออกมาแล้วฮะนั่นก็คือรถถังกดตัว E ปล่อยไปเลยครับ missile <laughs> ถ้าไม่หลบก็เรียบร้อยครับ <laughs> คือต้องบอกเลยนะครับว่าเรือประจันบานหรือว่าเรือรบเนี่ยมันโกงมากๆท่านผู้ชมแต่ที่ผมค่อนข้างมั่นใจก็คือถ้าเกิดผมทำลายฐานทัพศัตรูเนี่ยผมน่าจะไม่ได้เงินนะครับเพราะว่าผมลองทำลายดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้เงินนะโอ้โอเดี๋ยวก่อนนะผู้ชมฮะดูเหมือนว่าการที่ผมมีเจ้าเรือรบประจันบานลำนี้ทำให้ทุกคนนั้นออกจากเซิร์ฟเวอร์ครับ <laughs> คือตอนแรกเนี่ยเซิร์ฟเวอร์คนเต็มฮะ ตอนนี้คือเหลือไม่กี่คนแล้วนะ ดูเหมือนว่าจะต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับไหนๆก็ไหนๆฮะ มาเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็ต้องบินโฉบเฉี่ยวกันสักหน่อยครับ หวังว่ารอบนี้จะบินไม่พลาดนะ <laughs> โอเค คือต้องบอกก่อนนะครับว่าขับไม่ยากจริงๆนะ ถ้าเกิดแบบฝึกดีๆหน่อยเนี่ยก็ขับได้ง่ายมากๆครับเครื่องบินเจ้าแบบนี้อู้เจอเป้าหมายฮะ กดตัว F วิไม่โดน ไปโดน barrier แทน บินกลับฮะ บินกลับลำวืบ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 เอาละผมต้องการที่จะจัดการเจ้าเรือลำนั้นครับ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่เห็นจะล็อกเป้าเลย อ้าวเดี๋ยวก่อน What อยู่ๆเครื่องบินผมก็บังคับไม่ได้ เกิดจากอะไรอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีเฮลิคอปเตอร์แล้วก็มีเรือด้วย <laughs> ดูเหมือนว่าจะต้องกลับไปเอาเรือนะผู้ชมฮะเครื่องบินสำหรับผมเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์นะ แต่ถ้าเกิดเป็นเรือรบเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์แน่ๆฮะหวังว่าทุกคนจะไม่ออกจากเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ถ้าเกิดผมใช้เจ้าเรือรบลำนี้ <laughs> มาดูกันฮะ มาถึงก็ล็อกเป้าหมายได้ก่อนเลยครับ ยิงไปฮะ ยิงไป แล้วดูเหมือนว่าผมจะเจอเจ้าของฐานทัพครับ แต่ว่าเขามี barrier อยู่ ผมไม่สามารถที่จะโจมตีได้นั่นเอง เอาละงั้นยิงฮอลำนี้แล้วกันนะ พังเรียบร้อย <laughs> easy มากๆฮะ โอ้ ดูเหมือนว่าผมจะเจอเรือฮะ ยิงไปก่อนเลยครับ ยิงไปก่อนเลย นี่คือเรือ 100 rebirth ใช่ไหม กดตัว E กดตัว E โอ้โหเดี๋ยวเขายิงรัวมากโอ้ผมก็รัวเหมือนกันฮะ แต่ดูเหมือนว่าใครจะพังก่อนกัน มาดูกันฮะ เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวก่อน ผมใกล้จะพังแล้วฮะท่านผู้ชม เหลือแค่ 36% เท่านั้น แต่ว่าผมสามารถที่จะจมเรือเขาได้ นับว่าภูมิใจ แต่ว่าเขานั้นก็ดูเหมือนว่าจะมีเรือลำใหม่มาหรือเปล่า เอ๊ะตะกี้นี้ใช่เรือหรือเปล่า คือถ้าเกิดผมจะซ่อมเรือเนี่ย ผมคิดว่าวิธีซ่อมเรือที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือเกิดใหม่ท่านผู้ชม <laughs> เกิดใหม่น่าจะซ่อมเรือได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ผมรู้สึกว่าผมจะ มีคนอยู่ด้านข้างนี้จริงด้วย ดูเหมือนว่าผมจะต้องจัดการเจ้าคนนั้นก่อน อยู่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้เฮ้ยเขาเดินไปทางหน้าฐานทัพผม มาผมขอสไนแค่นัดเดียวเท่านั้นครับ นายจะมาเข้าฐานทัพคนอื่นแบบนี้ไม่ได้และเขาเข้าไปแล้วครับ เขาอยู่ไหน เดี๋ยวนะ อยู่ๆเขาก็หายไป หาครับ ตอนนี้คือต้องหาก่อนว่าหายไปไหน ผมเจอแล้ว <laughs> มาเจ้าหนู เต็มหัวเรียบร้อยครับ มาทำไมเอ่ย เดี๋ยวนะ นายคือคนที่ rebirth ไปกี่ครั้งเอ่ย เขา rebirth ไปทั้งหมด 4 ครั้งฮะ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็กลับไปที่ฐานทัพแล้วกันนะ <laughs> เอาละและก่อนที่จะจบคลิปนี้ครับ missile <laughs> นี่คือ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ต้องปิด shield ฮะ โอเค ซึ่งเราสามารถที่จะปิด shield ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ มาที่ห้องควบคุม ซึ่งห้องควบคุมเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ปิด shield อ่ะ ปิดเป็นที่เรียบร้อยครับ จากนั้นก็สามารถที่จะใช้งาน missile ได้เลย ซึ่งเขาเขียนว่า missile นะครับ แต่ว่าในหน้าร้านค้าเนี่ยมันเขียนว่า nuke ท่านผู้ชม ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะเอา missile เนี่ยไปโจมตีใคร จะโจมตีฐานทัพที่ 2 3 4 หรือว่า 5 หรือว่าฐานทัพที่ 18 เนี่ยก็เลือกได้เลยท่านผู้ชม แต่แน่นอนครับว่าผมเจอสิ่งที่น่าสนใจครับ Nukes All 699 Robux เพื่อให้คลิปนี้จบอย่างสมบูรณ์แบบในเซิร์ฟเวอร์นี้มีกี่คนมีกี่ฐานทัพก็จะหายหมดฮะ <laughs> ดูถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมที่จะกดไลค์ให้คลิปนี้เยอะๆด้วย 700 Robux ครับ จัดไป นี่คือฟังก์ชันเทพทรูของเจ้า map นี้ และมาพร้อมกับ cutscene ชื่นใจ ทุกคนน่าจะเห็น cutscene เหมือนผมแน่นอนฮะ <laughs> นี่ไม่ใช่แค่ missile ครับ แต่เป็นนิวเคลียร์และออกไปแล้วท่านผู้ชม มันหมายถึงผมด้วยหรือเปล่าที่จะโดน <laughs> คือถ้าเกิดผมโดนด้วยเนี่ย ฐานทัพผมก็จะพังเลยถูกไหม และลงมาแล้วครับ แรงมากๆ โอ้โห เรียบร้อย อันนี้คือใจกลาง map เลยฮะ เรียบร้อยท่านผู้ชม โดนตัวเองด้วยครับ นี่คือการพีชีพก็ว่าได้ status ขึ้นไหมว่าผมฆ่าคนอื่นเอ้ยขึ้นด้วยเหรอ ตอนนี้เนี่ยผมจัดการคนไปที่ 16 คนนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นผลประกอบการมาจากเจ้านิวเคลียร์นั่นเอง และตอนนี้ฮะ ท้องฟ้าแปรปรวน <laughs> บอกเลยว่าเจ้าแบบนี้เนี่ยเหมือนจะเทพทรูไม่ได้นะครับ แต่ก็เทพทรูได้อยู่นะ ก็ถือว่าในคลิปนี้สนุกมากๆเลยครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆกับที่ไปฟาร์มนอกรอบมานะ เจ้า map นี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่นนานๆนะครับผมแนะนำมากๆเลย เป็น map ที่สนุกครับ เล่นได้เรื่อยๆ แล้วก็ไม่ง่ายเกินไป ไม่ยากเกินไปครับ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่นฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะ แวะมาลองเล่นกันได้สำหรับคลิปนี้เนี่ย Good luck have fun เจอกันคลิปหน้าครับ